นะครับ อันนี้เส้นทางไปบ้านละกา ท่วมหมดทุ่งนาครับ ตำบลกุดหวายก็หายหมดแล้ว ผมไม่เดินไปหรอกลึกด้วยตรงนั้น ให้เดินมาดูนาตัวเอง <laughs> นึกถึงได้ว่าถังสีฟ้ามันหายก็เลยเดินมา มันลอยน้ำได้ ขยะ ทำไมไม่เผานี่แพมเพิร์สก็ไม่เผาเนาะ ลูกหลาน ขี้เยี่ยวกลับมาทิ้ง ตากไว้หน้าบ้านมันแห้งก็เผาแค่นั้นเอง โอ้ น้ำแรงด้วยครับเนี่ย จะเดินไปดูนายังมองเห็น ถังสีฟ้าอยู่เมื่อกี้ใบหนึ่ง ยงต้นกล้วยก็ล้มแล้วครับ ต้นกล้วยเริ่มเฉาแล้ว ต้นกล้วยแช่น้ำนานก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ป่ะ ใบมันเหี่ยวหมด เนี่ยเดินเลาะคันห้วยไปดู ที่นาผมหน่อยจะเดินไปถึงไหม วันนี้วันที่ 5นะครับ วันที่วอลเลย์บอล แข่งรอบ2วอลเลย์บอลไทยหญิง ดูเมื่อคืนมาที่4แพ้ดิแพ้แคนาดา โอ้โห แล้วพวกหนูมันจะไปอยู่ไหนหนูนี่ <laughs> หนูมันอยู่ในดินมันน้ำท่วมมันก็จะลอยหนีตายหมดแล้ว ดูตามต้นไม้นะถ้าอยู่ได้ นี่นาประจำก็ยังพอรอดได้เก็บเกี่ยวอยู่ได้เกี่ยวมืออยู่ ได้หลายกระสอบอยู่ถ้ามันยังไม่ล้มก่อนน้ำลดมันจะล้มอีกนะนี่ เสียหมดครับแบบนี้นึกว่าจะรอดก็ไม่รอดหรอกดูข้าวแล้ว ต้องถมดินขนาดนี้เลยเนี่ย ถึงจะไม่ท่วม ทำคูครอบนาเลย โอ้ขาวๆนุ่น ตู้เย็นผมยังอยู่ในน้ำอยู่ ต้องปรับอีกเยอะครับขุดดินมาถมให้คูสูงขนาดนี้ เพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมนาครับเสียหาย กูเป็นนายกกูจะเอาดินมันลงให้หมดเลย เสียหายหมด มาจ้างเขาขุดไปเนี่ย ขุดดินขึ้นมาอีก โอ้แรงนะเนี่ย น้ำรัดพัดแรงมากเลยเพราะน้ำมันมาทางตรงไง อันนี้ตรงโค้งพอดีมันก็เลยดันมาเลย ไม่เป็นหลุมเลย นะ ตรงโค้งน้ำพอดีเลย ก็ได้ดัน ไปนี่หมด มาดูไว้นะครับเผื่อจะได้ถมทำ โคกทำเนินทำโคลน มันจะได้ไม่ท่วมน้ำ น้ำไม่ท่วม โอ้ตรงนี้ก็ ช่วงน้ำดันมาครับดันมาแรงมากเลย แรงจริง นี่ถึงเข่าแล้วครับน้ำ เลยเข่าแล้วครับ ถึงขาอ่อนแล้ว กระท่อมล้มครับ เถียงหน้าล้มหนึ่งอัน โอ้โหถึงหำแล้วที่นี่นี่น้ำ <laughs> มีล้มอยู่ นู่น นี่แหละครับบรรยากาศ กระท่อมกลางนา เถียงนากลางน้ำเหมือนกัน <laughs> โอ้โหลวดน้ำล้มหมดแล้วครับตัวนี้เพราะว่าดอกจอกดอก อะไรมันมาขวางทางน้ำมันพาล้มหมด รถไถท่วมไปครึ่งหนึ่งคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วครับแต่ถังนี้มันหายไป 3-4 ใบแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้มันลอยหายไปทางไหน เดี๋ยวเดินไปดูครับ เดี๋ยวดูต้นกล้วยก่อนเพราะ ช่วงนั้นมันออกลูกมาใกล้จะสุกแล้วไม่ได้มาดู ต้นไผ่ก็จะเหลืองแล้วนะ ต้นไม้ต้นกระถินนรงค์ตัวนี้ล้มหายไปแล้ว เห็นไหม รั้วน้ำ ล้มหมดครับเพราะดอกจอกมันพาล้มหมด ไม่มีเหลือแล้ว รั้วกันวัว นาลุงติ่งลุงต้อยพี่หนิงก็ หมดครับ นาตำรวจเค นาพี่ออนนาตะลื่นทางนู้นนะครับ เดินได้น้ำตรงนี้น้ำไม่ลึกเดี๋ยวไปเดินแค่นี้แหละ ครับ ไม่มีอะไรเหลือครับถ้านาไปถึงนู้นถึงที่น้ำล้นมาก็ไม่เหลือแล้วครับ ระยะ500 เมตรจากคูห้วยเนี่ย ท่วมหมด นี่น้ำท่วมตายหรือเปล่าต้นไม้ ข้าวขึ้นมาอย่างงามเลยข้าวลุงติ่ง นาตายึดทางนู้นก็ท่วมครับท่วมหมด เดินมาเนี่ยเป็นห่วงถัง มาดูข่าวอยู่เป็นห่วงไม่ยอมปล่อยวางห่วงตัวเองไว้ก่อนครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยก็เดินออกมามีแรงครับเดินออกมาดูก่อน ดูตอนท่วมดูตอนไม่ท่วมต้นกล้วยเริ่มเน่าหมดแล้ว เน่าหมด ไอ้ที่มีโอ้นั่น มันยังไม่สุก ต้นกล้วย เห็นลูกอยู่ ยังไม่สุก ผมมาดูกล้วยนะ เดี๋ยวไปเดินดูถังครับเดี๋ยวเดินไปละ น้ำจะถึงเอวเลยตรงเนี้ยถ้าเดินไป เดี๋ยวไปกดหัวรถไถขึ้นอีก ท่วมล้อรถไถเลยรอบนี้ ตู้เย็นลอยน้ำถ้าไม่มีตะข่ายมันคงจะลอยหนีแล้ว มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง เข้าไปขึ้นทางนู้นก่อน โอ้ยต้นไม้ต้นเสียนท้อ เน่าตายหมดแล้ว <laughs> ขึ้นมายังงามตายหมดแล้ว ต้นขนุนยังไม่รอดเลย โอ้เห็นไหมสูงมากเลยตรงนี้ถึงเอวแล้ว เสียนท้อปลูกไว้เน่าหมดแล้ว ขนาดน้ำท่วมมา25วันนะครับเนี่ย เสียนท้อขนุนไม่เหลือต้นไม้ปลูกแถวนี้ไม่ได้กิน น้ำขึ้นเอวแล้วครับ นี่น้ำพัดมาแรงนั่นแหละตรงนี้เป็นสระด้วยนะตรงนี้ โอ้ยถังปิวหายแล้วพี่น้องเลย เห็นบ่ทีนี้ หายไป3ใบ4ใบเลย โอ้ เนี่ยถังวางอยู่ตรงนี้ไม่รู้ลอยไปไหน ไปถึงบ้านสว่างทุ่งมนต์ดนแดงแล้วมั้ง ที่นอนหมอนมุ้งข้าวของ ผ้าห่มจมน้ำ จ๊ะเอ๋มีไผอยู่วะ ต้องรู้นะครับว่าจะท่วมขนาดไหนจะถมดินขนาดไหนจะไม่ให้มันท่วม ถังลอยน้ำหนีแล้วครับ <laughs> โอ้ยเสียดายถังดิ ถังสวยๆเลย3ใบกองอยู่ตรงนี้ นี่ผาน เก้าอี้ นี่ครับ จมขนาดนี้ก็จะเหลืออะไรเกียร์ก็ไปหมดแล้วครับน้ำเข้าเกียร์หมด เครื่องยนต์คิดว่าเอาไว้สูงแล้วนะ ก็ไม่รอดนะครับก็ท่วมหมด ของ ไหนจอบ ไม่รู้ลอยน้ำหนีเปล่าอยู่แถวนี้ละจอบ ถังหายครับผู้ใดเห็นเก็บไว้ให้ด้วยครับ จะไปเอา แล้วก่อน ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นเถียงนาได้ไหมเนี่ยจะพาขึ้นไปดู มาแล้วต้องขึ้นหน่อย อันนี้เป็นโครงเหล็กครับ มันก็เลยไม่ค่อย จะเดินขึ้นไปฝั่งนู้นไปดูน้ำ จะเอโอ้ย ไปอยู่บ่ สัตว์เลื้อยคลานไม่ขึ้นมาครับตอนนี้ไม่มีงูไม่มีอะไร เต่าก็ไม่ขึ้นกระต่ายก็ไม่โดด ทางนั้นนะ มีคาบงูใช่ไหมงูขึ้นมา มีคาบงูตัวหนึ่ง งู เป็นงูสิงบอกเลขนี่เด้อสิ้นเดือนแล้ว นะครับ อ่ะ นี่ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ จบคลิปเลยครับเดี๋ยวจะวางกล้องถ่ายรูปแล้วจะเดินน้ำลุยกลับบ้านแล้ว รถมอเตอร์ไซค์จอดไว้นู่นไกลๆนู่น <laughs> เป็นกิโลครับไป สวัสดีครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ